พูดถึงก็โทรมาเลยครับ สวัสดีครับแม่ ฮะ นี่ใครนะครับ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับแม่ผมนะครับ
ใหม่ Xiaomi สิบเอ็ด ที Pro เรื่อง magic ที่ใครก็ถ่ายได้ ชัดเกินตา พลังเสียงเต็มอารมณ์ เก็บเนียบได้ทุกช็อต ง่ายๆในคลิกเดียว ก็สัมผัสได้ถึงใจ ด้วยที่สุดของพลังชาร์จเร็วของ Xiaomi และแรงนาน ประสบการณ์ Cinemagic คุณก็มีได้ Xiaomi สิบเอ็ด ที Series
ไม่มีน้ำตาลแต่ไม่ลดความซ่า มาสดชื่นกับสไปรท์กลิ่นเลมอนไลม์ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแคลอรี่ นี่แหละซ่าโดนใจสไปรท์ไม่มีน้ำตาล ลองเลย
เวลารีบ ดัชชี่ ดัชชี่ทุกวัน ดีทุกวัน
พีคแล้ว พีคอีก อินจัดทุกหน้าจอ เค เอฟ ซี ชุดสุกเต็มจอ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
พี่ไก่ที่สั่งไว้อะอืมฟรีได้ปะ มีแต่สากอะที่ฟรี ของฟรีไม่มีในโลก
มีที่ Shopee ช่วยเปย์แค่โหลดแอปก็รับโบนัสสูงสุด ห้าร้อย บาทได้ง่ายๆ ลูกค้าใหม่เพียงโหลดแอปแล้วลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ดูโน่น
คิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน
นู่น
มีเคอร์คิวมินและแอลกลูตาไทโอน
นี่
ไม่มีวัตถุกันเสีย
คิวมินซีคิวสำคัญทุกวันของชม
ที่สุดของการใช้ชีวิตอยู่ที่คุณเลือกไปให้ไกลกว่าที่เคย บนทางที่คุณสร้างเอง Ford Ranger Wildtrak รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ไอแบบมีเสมหะ ละลายเสมหะบรรเทาไอใช้โซแมกมีตัวยาคาโบซิสเตอีน
เวลาที่ต้องไปต่อ
ทำมาตั้งนานแล้ว
เดียว งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์ มาสูดหายใจแล้วไปต่อ ดื่มแบรนด์
แค่ขัดแต่ไม่เคลือบ คราบต้องกลับมาไว ใช้วิกซอโกขจัดคราบไวพร้อมสารเคลือบช่วยป้องกันคราบ พิสูจน์แล้ว คราบไม่เกาะติดง่าย สะอาดนานวิกซอโก
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
เจเล่วิตามินเยลลี่
มีวิตามินซีด้วยนะ
อร่อย
เจเล่วิตามินเยลลี่ปาร์ตี้เทรนด์ใหม่อร่อยเคี้ยวสนุกมีประโยชน์เจเล่วิตามินเยลลี่อร่อยมีวิตามินซี
นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระราชวังดุสิตนะครับเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคมพร้อมวอนสื่อสร้างความเข้าใจประชาชนแนวทางเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ขณะที่จังหวัดต่างๆจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพร้อมกันทั่วประเทศเช่นเดียวกันติดตามทั้งหมดได้ในข่าวเย็นช่องวันครับ
Last Icon ทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มสิบห้านาที
แปดคนในใจคุณคือใคร จับตาดีๆฮะว่าคนที่คุณชอบคนที่คุณเชียร์อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่และลุ้นไปพร้อมๆกันกับการค้นหาแปดคนสุดท้ายครับผม
ดีเลยอ่ะผมนั่งดูแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยปีศาจเหมือนกันนะเรานะ
โอ้โห ไม่ได้จดเลยครับตอนโชว์
โคตรดี
เป็นโชว์ที่พี่ชอบรู้สึกดีครับ
อีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าฮะคุณจะได้เห็นชมหน้าของแปดคนสุดท้ายได้ทราบหมายเลขประจำตัวของพวกเขาและได้เริ่มโหวตกันตั้งแต่คืนนี้เลยเปิดโหวตวันอาทิตย์นี้พร้อมกันทั่วประเทศ
วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เวลา สิบโมงตรง มาร่วมเชียร์ช้างศึกทีมชาติไทยกับการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพพบทีมชาติไทยปะทะทีมชาติมองโกเลียมาร่วมส่งแรงเชียร์ทีมชาติไทยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สิบโมงตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
คอกาแฟเข้มสุดขั้วเจอแล้ว เข้มสุดขั้วทุกแก้ว
เราเจอแล้วคุณล่ะ
ใหม่ Nescafe Black Roast เราคั่วกาแฟจากความเชี่ยวชาญด้วยเวลาและอุณหภูมิที่แม่นยำจนได้ความเข้มที่รอคอย พร้อมแล้วมีให้เข้มสามแบบ
คุณล่ะคอกาแฟคั่วสุดเข้มหรือเปล่า
ใหม่ Nescafe Black Roast คั่วสุดเข้ม
สนับสนุนโดย Self Cleaning จาก Haier ล้างถังทุกครั้งที่ซัก น้ำยาปรับผ้านุ่มใหม่ ดาวนี่
ค่อยๆเดินนะครับแม่